รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ร่วมกับบริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัดเต็มใจเสนอยกขยี้ตีสี่สี่สิบ ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
สวัสดีค่ะ พบกับไอซี่ตรีชฎาเช่นเคยนะคะ ในรายการยกโขยงยกขยี้ค่ะ และตอนนี้นะคะ อยู่ในช่วงเที่ยวทั่วไทยไปกับหนองโพนะคะ วันนี้ไอซ์พาคุณผู้ชมมาที่ปางช้างไทรโยค ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ แน่นอนค่ะที่นี่ต้องมีช้างแน่ๆเลยนะคะโอ้ยแต่ดีใจมากเลยไอซ์ตัวไม่เท่าช้างนะคะ กิจกรรมในวันนี้มีเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารให้กับช้างนะคะ แล้วก็พาช้างไปอาบน้ำแล้วก็ไปดูวิถีการใช้ชีวิตของช้างกันค่ะ ส่วนใหญ่ช้างที่นี่จะเป็นช้างที่มีอายุมากๆแล้วนะคะ หรือว่าเป็นช้างที่แบบเอ่อด้อยเขาเรียกว่าด้อยด้อยการทำมาหากิน ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ แล้วก็เขาก็นำมาไว้ที่นี่ แล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวจิตอาสาในการที่อนุรักษ์ช้างเช่นเดียวกันค่ะ จะเจอช้างแบบไหนจะมีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวตามไอซ์ไปเลยค่ะ
ข้าวปั้นนะคะ อย่างแรกเราต้องปอก
อ่าโอเค อย่างแรกต้องบอกก่อนว่ามีอะไรนะคะ
มีลามค่ะ มีลามข้าว
รำข้าวนะคะ
มีกล้วยค่ะ
กล้วยค่ะ
แล้วก็มีมะขามค่ะ
อันนี้เพื่อเพิ่มให้รสชาติมันอร่อยเอาขับถ่ายดีขึ้นนะคะ
ขับถ่ายค่ะขับถ่าย แล้วก็มีข้าวนะคะ
อันนี้เป็นข้าวอะไรคะ
ข้าวช้างค่ะ
ข้าวช้าง รูปแรกคือรูปหัวใจค่ะนะคะ รูปที่สองก็คือวงกลมค่ะนะคะ รูปที่สามก็คือมะเขือยาวค่ะ อ่าโอเคได้ทั้งสามลูกแล้วค่ะ
อ่าคุณเล็กครับเรามาร้านนี้เรามาซื้ออะไรฮะ
มาซื้อกบอะค่ะ
ซื้อกบอ่า
ค่ะคือวัตถุดิบที่จะทำรายการต่อไปอะค่ะคือต้มต้มยำกบอะค่ะ
เป็น ต้มยำกบอ่ะคุณเล็กจัดเลย
ค่ะ
ต้มยำกบน้ำพริกเผาสูตรของ ร้านอาหารบ้านทวนนะครับนี่ฮะน่าทานไหมครับร้อนๆเลยนะฮะแต่นี่ครับคือเหตุผลนะสูตรของทางร้านนี้เขาถึงใช้มะม่วงเปรี้ยว
ร้านอาหารบ้านทวนค่ะ
แทนมะนาวนั่นเองนะครับ
ช่วงเที่ยวทั่วไทยไปกับหนองโพ
ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
ค่ะแล้วกิจกรรมแรกนะคะก็คือเป็นการให้อาหารช้างทำอาหารช้างนั่นเองแต่ว่าต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะเพราะว่าเราจะมีการใช้มือปั้นอาหารให้กับช้าง นี่เขาก็จะมีจุดบริการล้างมือให้ด้วย เพื่อสุขอนามัยสำหรับช้างค่ะ วัตถุดิบนะคะที่เรามาทำอาหารให้กับช้างนะคะก็มีกล้วยมะขามรำข้าวนักท่องเที่ยวสามารถมาศึกษาตรงนี้ก่อนได้แล้วเขาก็มีผู้เชี่ยวชาญในการที่จะผสมอาหารให้เราด้วยเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วนะคะเป็นช่วงที่เราต้องทำอาหารให้กับช้างและไอซ์ไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้ถ้าไม่มีพี่ดาด้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่ดาด้านะคะจะทำหน้าที่ในการวิธีการทำยังไงอ่ะขั้นตอนแรกเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะทำเราจะหั่นแตงโมก่อนนะคะ
หั่นเป็น
แตง หั่นเป็นสี่ชิ้นให้ได้ค่ะ
โอ้โหมีดคมมากเลยค่ะ อ่ะแตงโมนี่เราหั่นเพื่ออะไรคะหั่นให้ช้างไม่ไม่เกี่ยวกับอันนี้ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ อันนี้เป็นอาหารเสริมให้ช้าง
อ๋อเป็นอาหารเสริมนะคะถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาจะมาแล้วเขานำอาหารจากข้างนอกมาให้ช้างได้ไหมคะที่นี่
นำมาได้ค่ะ
นำมาได้ใช่ไหมคะโอเค
นำมาได้
นะเราจะหั่นแตงโมก่อนนะคะ ปึ๊บ
ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วหลังจากที่
เสร็จแล้วเราก็จะนำแตงโมใส่ตะกร้าเลยค่ะ
อ่ะ อ่ะขั้นตอนต่อมานะคะอันนี้จะเป็นแตงโมเป็นอาหารเสริมนอกจากอาหารหลักที่เราจะให้ช้างทานนะคะ
ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวปั้นนะคะอย่างแรกเราต้องปอก
อ่ะโอเค อย่างแรกต้องบอกก่อนว่ามีอะไรนะคะ
มีลามค่ะ มีลามข้าว
รำข้าวนะคะ
มีกล้วยค่ะ
กล้วยค่ะ
แล้วก็มีมะขามค่ะ
อันนี้เพื่อเพิ่มให้รสชาติมันอร่อยเอาขับถ่ายดีขึ้นนะคะ
ขับถ่ายค่ะขับถ่าย แล้วก็มีข้าวนะคะ
อันนี้เป็นข้าวอะไรคะ
ข้าวช้างค่ะ
ข้าวช้างก็คือเหมือนข้าวคนไหมคะ
ใช่ เหมือนค่ะ
อ๋อโอเคขั้นตอนแรก
ที่อยู่ในข้าว
เราต้องปอกกล้วยก่อนใช่ไหมคะ โหนี่ครั้งแรกของไอซ์เลยนะคะในการทำอาหารให้กล้วย มิเคยเลย เป็นครั้งแรกเลยนะคะโหตื่นเต้นมากเลยที่ทำอาหารให้ช้างส่วนอันนี้นะคะเป็นยายกากเราต้องแกะออกให้ใช่ไหมคะอ่า
เอาออกค่ะ
เราจะใส่มะขามเพื่อให้ย่อยง่ายขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้ก็
แล้วก็ ขยำเลยค่ะ
นี่ดูเล็บงามๆของอีฉันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเสียสละเพื่อช้างของเราวันนี้นะคะ เราปั้นไปด้วยสามารถชิมไปด้วยได้ป่ะคะอร่อยไม่อร่อย <laughs> อ๋อ
ก็จะออกหวาน
ก่อนจะให้ช้างกินเราก็ต้องรู้รสก่อนนะคะใส่ไปหมดเลยไหมคะ
ๆกำเดียวค่ะ
อ๋อกำเดียว ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แล้วก็ นวดต่อค่ะ
อืมไม่ง่ายนะคะ อ่าแล้วทีนี้
ปั้นเป็นบอลค่ะ สามก้อนค่ะ
เป็นกิจกรรมที่สนุกด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์ด้วย ช้างเขาจะทานเวลาไหนคะ
ช่วงแปดโมงเช้าค่ะ
แปดโมงเช้า
ใช่ค่ะ ส่วนตอนเย็นมันก็จะมีอาหารหลักของเขาคือหญ้าต้นหญ้าค่ะ
อ๋อ คือเขาจะทาน
แล้วก็ต้นสับปะรด
ทานสองมื้อเหรอคะ ตอนกลางวันก็
ก็ลูกค้ามาเรื่อยๆเขาก็ทานไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อ๋อโอเค
ถ้าลูกค้าไม่มาก็จะมีต้นสับปะรดเสริมให้ค่ะ
อันนี้เราจะกลมนะคะ นี่นะคะ รูปแรกคือรูปหัวใจค่ะนะคะ รูปที่สองก็คือวงกลมค่ะ นะคะ รูปที่สามก็คือมะเขือยาวค่ะ อ่า โอเค ได้ทั้งสามลูกแล้วค่ะ โอเค ตามไอ้มาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารของไอซ์ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเสิร์ฟให้กับช้าง ซึ่งจะบอกเลยว่าวันนี้อาหารพิเศษมาก special เราจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ เขาก็จะมาให้อาหารกันที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ก็คือกิจกรรมที่จะ อาบน้ำให้ช้างนะคะ ซึ่งจะเป็นอีกที่หนึ่งจะเป็นลำธารใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีวิธีการอาบน้ำยังไง ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวจะอาบน้ำให้ช้างกันด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ปิดเบรกสักช่วงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในช่วงทัวร์ทั่วตลาดค่ะ
อ่าคุณเล็กครับเรามาร้านนี้เรามาซื้ออะไรฮะ
มาซื้อกบอะค่ะ
ซื้อกบอ่า
ค่ะคือวัตถุดิบที่จะทำรายการต่อไปอะค่ะคือต้มต้มยำกบอะค่ะ
เป็น ต้มยำกบอ่ะคุณเล็กจัดเลย
ค่ะ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยง
บิ๊กซี
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงนี้คือช่วงทัวร์ทั่วตลาดนะครับอยู่กับผมทอมพ่อบนไกลนะครับแล้วก็นี่ฮะคุณเล็กครับคุณเล็กสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเล็กเจ้าของร้านบ้านทวนนะครับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่ค่ะ กาญจนบุรีค่ะ
นะเดี๋ยววันนี้คุณเล็กจะพาผมไปช้อปปิ้งจ่ายตลาดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำเมนูเด็ดที่คุณเล็กแนะนำนะครับจากทางร้านเลย
ใช่ได้ ได้ค่ะ
นะครับโอเคอย่ารอช้าเลยแค่ตอนนี้
ค่ะ งั้นเรา
ผมท้องร้องแล้วไปเลยดีกว่าครับไป
ค่ะงั้นเราไปกันเลยค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลาย
เอ้คุณเล็กเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันดีครับ
วันนี้ทางร้านจะแนะนำเมนูสี่รายการนะคะก็
สี่รายการเลยอ่า
ค่ะ ก็รายการที่หนึ่งก็มีต้มยำกบแล้วก็แกงปลาไก่ต้มยำรังไข่แล้วก็แกงคั่วหอยขมอะค่ะ
ครับ อ่าคุณเล็กครับเรามาร้านนี้เรามาซื้ออะไรฮะ
มาซื้อกบอะค่ะ
ซื้อกบอ่า
ค่ะคือวัตถุดิบที่จะทำรายการต่อไปอะค่ะคือต้มต้มยำกบอะค่ะ
เป็น ต้มยำกบอ่ะคุณเล็กจัดเลย
ค่ะ แล้วต้มยำกบนี่ก็ เดี๋ยวผักผักเราก็ต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่ง
อ๋อโอเคอันนี้เรามาซื้อกบก่อน
อันนี้คือต้อง กบก่อนนะคะ
โอเคได้เลยครับคุณเล็กจัดเลย
ก็จะเอาพี่แกงหนูเอากบเอ่อ สามโล
สามโลโอ้โห
ค่ะ
สามโลก็เยอะอยู่นะ ครับ
ก็คือวันหนึ่งก็จะสั่งพี่เขาประมาณ
อ้าวตอนนี้คุณเล็กผมยังไม่เห็นกบเลย ผมยังไม่เห็นกบเลยสักตัวตอนนี้
ระวังกระเด็นนะคะ
โอ้ เป็นเป็นอย่างนี้เลยครับ
อันนี้ค่ะอ่ะค่ะอันนี้คือยังไม่ได้ทำอะค่ะ
อ่าอุ้ยสะดุ้ง โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา
ค่ะ
เราจะไปซื้อผักกัน
โอเคค่ะ
อ่าไปเลยครับคุณเล็กนำไปเลยครับไป
ค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
โอเค ร้านผักนะครับต้องใช้ผักอะไรบ้างครับคุณเล็ก
ค่ะ ก็ถ้าเมนูที่เราจะทำวันนี้ก็จะมีเครื่องแกงก็คือ เอ่อมีพริกเผาที่เราจะต้องต้มยำกบแล้วก็พวก
อ่า
เอ่อแกงปลาไก่ก็จะเป็นพริก
เป็นพริกพริกสด
ใช่แล้วก็มีพวกพริกสดพวกนี้
อ่าครับ ถ้าเป็นพริกอะไรพริกหยวกเหรอ
อันนี้อันนี้เขาเรียก
อันนี้พริกชี้ฟ้า
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็จะเป็นถ้าพวกต้มยำเราก็จะใช้ชีหลัง
อ่า
มีวัตถุคือชีหลังใช่
ผักชีฝรั่ง
แล้วก็ แกงปลาไก่เราก็จะเน้นพวกมะเขือ
มะเขือ
แต่วันนี้ไม่มีมะเขือเปราะ มีมะเขือเปราะแล้วก็มะเขือเหลือง
อือหือ
พวกถั่วฝักยาวเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคคุณเล็กจัดการเลย
ส่วน ค่ะ ก็คือเราเดี๋ยวเดี๋ยวสั่ง ค่ะ พี่จะเอาพริกเผาแล้วก็ อ่าเครื่องแกงแกงป่าค่ะ แกงปลาไก่ ก็จะมีอันนี้ด้วยมะเขือพวง อ่า มีพริก ฟ้าเราใส่ พอสวยงาม
อ่า
ประมาณนี้ อ่าพวกเครื่องต้มยำก็จะเป็นชีหลัง
ครับ
ค่ะชีหลังแล้วก็ มีแกงป่าเดี๋ยวก่อนเราอ๋อแกงคั่วหอยขมเราก็จะมี
ต้องใช้เป็นชะอม
ใช่ชะอมกับใบชะพูอะค่ะ
ครับ ใบชะพูด้วย
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้นะครับโอเคจัดไป
ค่ะ ค่ะ
ครบไหมครับ
ครบค่ะ
โอเคครบแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งฮะช่วงต่อไปเป็นช่วงของชิมขโมงโฉงเฉงครับต้มยำกบน้ำพริกเผาสูตรของร้านอาหารบ้านทวนนะครับนี่ฮะน่าทานไหมครับร้อนๆเลยนะฮะแต่นี่ครับคือเหตุผลนะสูตรของทางร้านนี้เขาถึงใช้มะม่วงเปรี้ยวแทนมะนาวนั่นเองนะครับ
ร้านอาหารบ้านทวนค่ะ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ บิ๊กซี
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงนะครับผมทอมพ่อประไกนะฮะอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลพนมทวนแต่ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับนี่ครับทีมจากหนองโพนมโคแท้ๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมนายพรจินคำรองประธานกรรมการสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
โอเคครับอ่าแล้วทางนี้นะครับคุณเล็กจาก
ร้านอาหารบ้านทวนค่ะ
เป็น อ่าเป็นเจ้าของร้านอาหารบ้าน
บ้านทวนค่ะ
บ้านทวนโอเควันนี้จะมาทำเมนูอร่อยให้เราทานกันครับเป็นเมนูที่ร้านแนะนำด้วยนะครับอ่ะวันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
ค่ะ ก็คือเป็นเมนูต้มยำกบค่ะ
ต้มยำกบเออเคยทานแต่ต้มยำกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
ต้มยำกบพริกเผาด้วยโอเค
อันนี้ต้ม ใช่ค่ะ ใส่พริกเผา
นะครับอ่ะ วัตถุดิบหลักๆเลยมีอะไรบ้าง
ก็มีกบ
ต้องมีกบแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก่อนผมถามนิดนึงกบที่เราเลือกไซส์ขนาดไหน
ก็กลางๆ
กลางๆพอนะครับแล้วก็มีหนังมาด้วยไหม
ใช่ ไม่ ไม่ ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ต้องเอาเนื้อกบอย่างเดียวนะครับไม่ต้องเอาหนังกบนะฮะโอเคแล้วมีอะไรครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็พวกข่า
ข่า
แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หัวหอม
ใบมะกรูดแล้วก็หัวหอมนะครับหอมแดงเขาเรียกหอมแดงอ่านะครับ
ค่ะ ใช่หอมแดง แล้วก็พริกเผาที่ขาดไม่ได้ใช่
พริกเผาขาดไม่ได้
แล้วก็ตบ เออมะม่วงซอย
มะม่วง มะม่วงซอยนี่ต้องเป็นมะม่วงเปรี้ยวหรือมะม่วงมัน
ม่วงเปรี้ยวค่ะ
ใช้มะม่วงเปรี้ยวนะครับโอเค
ค่ะ แล้วก็มะขาม ส้มมะขามใช่ค่ะน้ำมะขาม
น้ำมะขาม น้ำมะขามต้องมีน้ำมะขามด้วย
ใช่
อ่ะแล้วก็เป็นพวกเครื่องปรุงรสทั่วๆไป
ก็ประมาณ ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะแม่ครัวพร้อมไหมครับพร้อมจัดเลยครับผมว่าเมนูนี้แซ่บแน่นอนเพราะว่าเขาใช้เป็นน้ำพริกเผาน้ำเดือดแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าน้ำเดือดแล้ว นะครับใส่อะไรลงไปก่อน
อันนี้ค่ะ ข่าแล้วก็
ข่าเครื่องเทศเครื่องเทศนะเป็นพวกเครื่องเทศข่าใบมะกรูดนะครับหอมแดงนะครับแล้วมีอะไรเนี่ยอันนี้อันนี้อะไร
ใช่เครื่องเทศ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า อันนี้ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้ตะไคร้อ่าใส่ลงไปเลย
ใช่ค่ะ
เริ่มได้กลิ่นแล้วอ่ากลิ่นออกแล้วเห็นไหม
เอากบค่ะ
หอมนะหอม
อันนี้ก็ตาม
ได้กลิ่นของตะไคร้ชัดมาก
ตามด้วยกบค่ะ
<laughs> ตามด้วยกบเลยนะครับพระเอกของเรานะฮะลงไปเลย
ค่ะ
เราใช้ส่วนเนื้อส่วนน่องนะฮะไม่ได้ใช้หนังนะครับเราไม่ใส่หนังลงไป
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำอีกนะคะ
อ่ะใส่น้ำสต๊อกลงไปอีกนะครับ
อ่า ละใช่ค่ะ
เพราะมันเป็นต้มยำนะครับ
ใช่ค่ะ
หลักๆเลยคือเน้นเรื่องของการซดน้ำด้วยสดร้อนๆนะครับ เติมลงไปเลยนะครับน้ำสต๊อก
ค่ะ
ใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟแรงให้มันแบบเดือดๆเลย
ใช่ค่ะ
แนะนำร้านนิดหนึ่งว่าอยู่ที่ไหนตั้งอยู่ที่ไหนยังไงเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ค่ะ ทางร้านเราตั้งอยู่ตำบลพนมทวน อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ครับ
ก็ถ้าจะจองโทรก็เบอร์เบอร์ทางร้านก็ ศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า สี่ หก ศูนย์ ส่วนเบอร์มือถือก็ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า เจ็ด ค่ะร้านอาหารบ้านทวนค่ะ
ร้านอาหารบ้านทวนกาญจนบุรีเจอแน่นอนนะครับปักหมุดไว้ตรงอ่ะเป็นไงครับแม่ครัว
ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะฮะได้ที่แล้วคือไงพร้อมเลยใส่ชูรสลงไปนิดนึงนะครับยังไงก็ต้อง
พร้อมผงชูรสค่ะ
ค่ะ
ใส่นะครับ เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าชูรสแต่อย่าไปใส่เยอะนะครับใส่ปริมาณที่เหมาะสมก็พอ
ซีอิ๊วน้ำปลา
นะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำปลานะครับ
ใส่ซีอิ๊วป่ะ
เราใช้น้ำปลาอย่างดีนะครับอ่าเราไม่ใส่เยอะมากนะครับกินเค็มมากไม่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ
ซีอิ๊วขาวกับซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนะฮะ
ใช่
ซีอิ๊วขาวก็หยอดลงไป พอประมาณ นะครับ อ่าอันนี้คือ
น้ำ
น้ำมะขามนะครับน้ำมะขาม
น้ำ ใช่ค่ะ
ใส่ขนาดไหนเอ่ย
สามช้อน ประมาณสามช้อนนะคะใช่
เดี๋ยวใส่มากจะเปรี้ยวสามช้อนนะครับประมาณสามช้อนโต๊ะ
ค่ะ
อ่ะครับแล้วก็ พอเดือดได้ที่แล้ว
ค่ะ ก็ตามด้วยพริกเผา
ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งใน
ค่ะ
วัตถุดิบหลักที่จะต้องใส่ลงไปนะครับน้ำพริกเผา
หนึ่งช้อนค่ะ
หนึ่งช้อนนะครับ
ถ้าชอบทานเผ็ดก็เพิ่มได้อีก
อ่านะครับอ่าก็เผ็ดกลางๆก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำพริกเผานะครับแต่ว่าถ้าเผ็ดมากก็ใส่เพิ่มลงไปอีกได้
แล้วแต่ลูกค้า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปกติทานเผ็ดไหมครับ
หึ
กลางๆเนาะ
ใส่ผัก
ผมก็เป็นคนทานเผ็ดนะแต่ว่าพอเริ่มอายุมากขึ้นก็ลดลงนะ
อันนี้ก็ใส่โหระพากับชีลาว
โหระพาลงไปนะครับ
ใช่
ใบโหระพานี่ทำให้มันมีกลิ่นหอมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ หอม
ผมไม่เคยทานเลยนะต้มยำกบครับ
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วอ่ะเรามะม่วงอ่ะเดี๋ยวใส่ทีหลัง
มะม่วงเดี๋ยวใส่ทีหลัง
เราโรยหน้าเอานะครับอ่าตอนนี้เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะครับ
ค่ะ
นี่ โอเค
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะม่วงซอย
มะม่วงมะม่วงต้องเป็นมะม่วงเปรี้ยวด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็โรยหน้า
ค่ะ
เออแปลกดี
เพื่อความ
เพื่อความเปรี้ยว
เพื่อความเปรี้ยวและความสวยงาม
<laughs> เพื่อความสวยงามเรียบร้อยแล้วครับ ต้มยำกบน้ำพริกเผาสูตรของ ร้านอาหารบ้านทวนนะครับนี่ฮะน่าทานไหมครับร้อนๆเลยนะฮะแต่นี่ครับคือเหตุผลนะสูตรของทางร้านนี้เขาถึงใช้มะม่วงเปรี้ยว
ร้านอาหารบ้านทวนค่ะ
แทนมะนาวนั่นเองนะครับนี่ต้องให้หนองโพลองชิมก่อนเลยเนื้อกบนะครับแล้วก็ต้องมีนี่ฮะ
ลอง ผมว่า
มะม่วงใช่ไหมฮะมะม่วงเปรี้ยวนี่ต้องคู่กันต้องคู่กันเข้าไปเข้าไปเข้าไปอ่า
มะม่วง ครับขอบคุณครับขอครับ
อ่ะอยู่ไหนละใส่น้ำอีกนิดนึงครับโอเคเอามา
ครับขอบคุณครับ
อร่อยขนาดไหนเนี่ยนะครับขออนุญาตชนถ้วยครับ
ครับ
ครับไป อุ้ย อุ้ยดีอ่ะ
อร่อย
เฮ้ยดีอร่อยอร่อย หอมพริกเผาถูกต้องเลยครับกลิ่นพริกเผาขึ้นมาก่อนเลย นะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวมาจาก ไอ้มะม่วงเนี่ยเพราะเมื่อกี้ไม่ได้ใส่มะนาวเลยบางคนอาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ
ต้มยำทำไมถึงใส่ไม่ใส่มะนาวนะครับโอ้ดีเลยครับ
ครับโอ้ครับ
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวจะซื้อ
เมนูนี้ จากร้าน บ้านทวนร้านอาหารบ้านทวนนะครับแนะนำนะมาต้องสั่งโอเคครับขาดไม่ได้นะครับหนองโพมาอยู่กับเราตรงนี้แล้วทุกครั้งมีอะไรดีๆมาฝากวันนี้มีอะไรมาฝากครับ
ครับ ครับวันนี้หนองโพมีนม ปรุงแต่ง ยู เอช ที รสหวานมาให้พี่น้องชาวตำบลพนมทวนของเราครับและยังมีหลายรสชาติที่จะมาให้กับพี่น้องของเราเชิญชวนพี่น้อง
พนมทวนครับ อ่า
ชาวตำบลพนมทวนและพี่น้องคนไทยร่วมสนับสนุน ผลิตภัณฑ์นมหนองโพของสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ของพ่อหลวงของเราครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับนอกจากสร้างอาชีพแล้วก็ผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาด้วยนะครับนี่ฮะมีหลากหลายมากมายเลยนะครับก็วันนี้มาแจกให้กับพ่อค้าแม่ขายทุกแผงแล้วก็ ประชาชนทั่วไปนะครับหรือว่าที่มาเดินนะฮะจับจ่ายใช้สอยที่นี่ด้วยนะครับโอเคครับ ต้องขอขอบคุณทางร้านอาหารบ้านทวน นะครับก็ได้บอกไปแล้วนะว่าอยู่ตรงไหนนะเสิร์ชในแผนที่ก็เจอแน่นอนนะครับวันนี้หมดเวลาอีกแล้วนะครับเวลาทำไมมันเร็วขนาดนี้นะฮะต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับตลาดสดเทศบาลตำบล พนมทวนพนมทวนนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามรายการของเรานะครับยกโขยงยกขยี้ทางช่องสามทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมแบบนี้นะครับเวลาดีแบบนี้โอเคครับจัดไปวันนี้เราทุกคนต้องขอลาไปก่อนโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ